ไม่ได้ announce เพราะว่าเผื่อมัน
พี่เจี๊ยบอะไรพี่เจี๊ยบครับ
ไปเรื่อย
อะไรไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ ฤดูหลงป่านะคะ ก็ได้เวลา on air แล้วนะคะที่ Viu นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนานะคะ เรื่องวันเดี๋ยวระบุอีกทีเนาะพี่เอ็มเนาะครับ
ใช่ครับ
แต่เดือนมีนา
ฝากด้วยนะคะ
ได้มีหน้าชัวร์ๆครับ
ชัวร์ๆเดือน
เรียกว่าใช้เวลาบ่มเพาะกันนานพอสมควร
มีนาครับ
นานมากค่ะ ก็ประมาณแบบ แต่จริงๆมันก็มีหยุดถ่ายแล้วก็ถ่ายเพิ่มอีก อย่างที่เล่าให้ฟังมันมีสอง part นะคะ พอเรายังไม่ได้อะไรที่ ถูกใจเรา เราก็ขอถ่ายเพิ่มละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ3 ปี
รวมถ่าย
รวม 3 ปีค่ะ
จนถึงตอนนี้3 ปี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถ่าย3 ปีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่
มันมีช่วงเบรก
ใช่เบรก
เบรก
ายอยู่
ใช่เบรก
ไป
เบ็ดเสร็จประมาณ
อ่า
แล้วพอมา edit แล้วก็เลยเห็นว่าเฮ้ย
อะไร 20 กว่าวัน
20 กว่าวัน
อยากเติมตรงนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เล่าความน่าสนใจของแบบเรื่องเนี้ยค่ะที่ทำให้แบบเลือกในอีกมานำเสนอ
จริงๆเราว่า ฤดูหลงป่าก็ ตรงชื่อเลยเนาะก็คือเราก็ มีความรู้สึกว่าธรรมชาติประเทศไทยอะค่ะ location ของเรามีเยอะมากมายที่ทำให้เราได้หลงไหลกับมัน เพราะว่าอย่างเราอะเราไปหลายที่มาก พอเรามาทำเรื่องนี้ หลักๆมันคือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของนเหมและฟีฟ่าเนี่ยเขาเป็นการพาให้ทุกคนเข้าไปหลงธรรมชาติของประเทศไทย ซึ่งพี่ ตอบโจทย์ของตัวเอง แล้วก็ตอบโจทย์ที่พี่เอ็มเห็นเหมือนกับ production เห็นค่ะ
ครับในมุมของแพลตฟอร์มครับจริงๆเราก็มีซีรีส์ที่มันแบบ มีหลายรสเนอะแบบเรื่องของ relation แบบ boy love girl love ใช่ไหมมีเรื่องซีรีส์เกาหลีมีแบบแย่งชิง มรดกตระกูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย boy love ก็เป็นนักเรียนคู่นั้นคู่นี้แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้าง fresh ดีเป็น coming of age อย่างที่พี่อนันดาบอกแหละครับว่าเรารู้สึกว่าเราได้หลงใหลกับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นบางทีเราทำงานเยอะๆเราไม่ค่อยมีเวลารถติดๆอะไรเงี้ยเราเวลาจะไปเที่ยวถามว่าเราไปเที่ยวทีนึงเราก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปขึ้นเขาดูน้ำตกอะไรขนาดนั้นเราไปแต่จังหวัดกว่าจะขับรถก็รถติดแล้วเหนื่อยอีกใช่ไหม เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้เราได้พักผ่อนเวลาเราดูไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสแค่เป็นซีรีส์ boy love อะไรนะเราคิดว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดมีเวลาดูมันแล้วอะเราจะได้เรียนรู้เหมือนกันว่าบางทีมันมีอะไรให้เรามองเยอะโดยที่เราคิดว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วยทำให้เราให้ทุกคนรู้สึก relax โดยไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้
เป็นคำจำกัดความว่าเป็น boy love แต่ว่าเป็น feel good ใช่ไหม
จริงๆเราใช้คำว่า coming of age เนาะ
มันเป็นหนัง romance
อืม
เอาจริงๆ คือ coming of age เนี่ยมันด้วยตัวละครของฟีฟ่าใช่ไหมฮะที่เขาต้องไปแบบ เหมือนแบบรู้จักตัวเอง รู้ว่าเขาต้องการรู้ว่าแบบเขาเป็นใครกันแน่อะไรเงี้ยแล้วก็มีนายเหมเป็นคนช่วยแบบ สอนเขาระหว่างทางอะไรเงี้ยและ romance มันก็เกิดขึ้นแต่ แต่ ถามว่าผมอยาก categorize มันเป็น แบบ boy love หรือเปล่าหรือ why หรือเปล่าก็แล้วแต่ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอก มันก็เป็น ใช่ มันมี romance ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง แต่ว่า คือเราไม่ได้ขายความเป็นแบบ ฉากพวกนั้นอะนึกออกว่าเดี๋ยวเฮ้ยมันรอดูฉากนั้นอะมันไม่ใช่หนัง
ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่ซีรีส์แนวนั้น แล้วก็ทำด้วยความตั้งใจครับเพราะว่าเราเห็นว่าในช่วงนั้นมันเริ่มไป way นั้น เราก็อยากจะสวนกระแสหน่อยด้วยทำอะไรที่มันแบบ ละเอียดอ่อนหน่อย มีความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ต้องไปเน้นความหวือหวาแล้วก็ไม่ได้อยากจะขายความหวือหวาด้วยคืออยากให้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เหมือนดูแล้วแบบ ทำให้รู้สึกแบบ เรียกอะไรอ่ะแบบ เหมือนเรา กลับมาสู่แบบไอ้ romance ที่ไม่ได้ฉาบฉวย แล้วก็ความรู้สึกที่แบบเอ๊ะกว่าเราจะพูดอะไรได้ กว่าเราจะทำอะไรได้แบบ มันจุกอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบ อะไรเงี้ยคือมันไม่คือไม่ได้อยากแบบโอ้กระชากกันเข้าห้องแล้วก็แบบฉีกเสื้อ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความธรรมชาติอะครับ คือหมายถึงว่าเราพูดถึงเรื่องธรรมชาติด้วยแบบใน
ไม่ใช่
location ต่างๆ แล้วก็ธรรมชาติของความสัมพันธ์ของการ development ของตัวละครอะไรเงี้ยครับ
ในตัวละครของเราในเรื่องนี้ครับผมเป็นใครอะไรยังไงเล่าให้เราฟังครับ
ได้ครับก็จริงๆผมรับบทเป็นฟีฟ่านะครับก็เป็นเด็กที่เพิ่งเรียนจบม.6 แล้วก็กำลังจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แต่ว่ามันก็จะมีconflict บางอย่างที่ทำให้เราจะต้องไปที่ ปางช้างที่ชื่อว่าปกป่านะครับของคุณย่าปัดที่รับบทโดยพี่ตรงเหน่ง ซึ่ง conflict นั้นจะคืออะไรก็เดี๋ยวรอไปติดตาม แล้วเราก็ทำให้เราได้พบกับเฮียคนนี้นะครับ
เฮีย
เฮียคนนี้ครับน้าเหมครับผมก็เป็นคนที่อยู่ที่ปกป่าใช่ครับ
ของเรา
ซึ่งจริงๆแล้วนะเห็นจริงเขาไม่ใช่คนที่นั่นหรอกครับ จริงๆเขาก็คือคนในเมืองกรุงนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเพราะเหตุอะไรบางอย่างทำให้เขาอยากหนีออกจากปัจจุบันที่เขาอยู่ตอนเนี้ย อยากจะไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็ไปฮิวตัวเองครับ แล้วก็ได้อยู่ที่ปกป่า แล้วก็คอยช่วยเหลือย่าปัดครับผมแล้ววันดีคืนดีก็มีคำสั่งจากย่าปัดว่าเฮ้ยเหมต้องดูแลคนนี้ เขาจะเข้ามา ที่ปกป่านะ เป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เหมต้องดูแล ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้
ใช่ ครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคนที่ไม่ได้รักป่าเลย กับคนที่แบบ
ค่ะ
หลงใหลในป่า
ความสัมพันธ์อย่างหนึ่งแบบนึงเนาะ
ครับ
ผมในเรื่องนี้ความสัมพันธ์มันเป็นความห่างระหว่างตัวละครสองตัวด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความคล้ายในตัว นิยายมาไหมครับ
คล้ายอะค่ะแต่ว่า คือถ้าเรา ถ่ายเหมือนนิยายมันน่าจะ ไม่ใช่สไตล์ของเราเรามีความรู้สึกว่าการรีเมคมันก็เหมือนการรีเมคซีรีส์หนึ่งเรื่องอยู่แล้วเราก็อยากให้มันดูมีสไตล์แล้วมันชัดขึ้นมันกลมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปรับอายุนิดหน่อยตอนแรกมันอายุประมาณแบบม.3 มั้งถ้าเป็นนวนิยายนะคะแต่ว่า เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากให้มันขึ้นมานิดนึงจะ ได้สมจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมจะถามถึงทุนสร้างครับผม เห็นบอกว่าต้องทำเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างต้องบิวขึ้นมาใหม่
จริงๆตัวเลขมันก็เยอะอะค่ะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราลืมไอ้ตรงนั้นไปละ
ครับ
โจทย์ของเราโจทย์ของแบบคดีโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ของหน้าที่พี่เจี๊ยบเนาะพี่นันดาเขาจะแซวตลอดว่าอะไรที่เป็นโปรเจกต์ของพี่เจี๊ยบเนี่ยทุกอย่างมันจะสามารถนานได้สามารถเปลี่ยนอะไรได้เพราะเรื่องต่อไปนี่คือพี่นันดาคุม
ใช่ ถ้าพุ่มกับ นอกเข้ามาทำเนี่ยโอ้โหโดนบี้แหลกเลย ยังไม่เสร็จอีกยังไม่เสร็จอีกพอเจ้าของทำเองนี่คือแบบ ค่อยๆไป ค่อยๆปั้นไป
ปานปานปาน
เราละเมียดละไม
จริงๆเรื่องทุนสร้างเราไม่ก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถลดได้แล้วมันจะยังยืนอยู่ คู่กับเราตลอดไปพี่เจี๊ยบก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยเราทำให้มันดีที่สุด ดี พอหันมาปี2 ปีหรือเราแก่เรามานั่งดูเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีคำว่าช่างแม่งให้ทำทำไปเถอะไม่เราเต็มที่กับทุกงานดีกว่าค่ะ
เราเห็นว่าไปสร้างบันไดอะไรไว้แบบนี้คืออันนั้นก็คือยกถวายให้กับธรรมชาติไปแล้ว
คือไอตอนที่เราทำเฟส2อะค่ะพอดีเราตัดมาแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เชื่อ
ครับ
ถึงความรู้สึกหลงไหลธรรมชาติจริงๆเราก็อ่ะให้ทีมอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าให้ทีม production ไปดู location ไปดูแล้วเราก็ไปเจอสถานที่ที่หนึ่งที่บ้านไร่นะคะก็ มี2จุดหลักๆแต่ช่วงเวลานั้นคือเรามีความรู้สึกว่าแบบ มันยากมากเพราะว่า เขาเรียกว่ารัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลคนแถวนั้นเขาทำบันไดซึ่งมัน ไม่สามารถรองรับคนแบบเป็นร้อยคนเนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้เราก็เลยต้องแบบ อ่ะโอเคไปบำรุงไปทนุบำรุงใหม่ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ขั้นบันไดมันจะเป็นถ้าคนชาวบ้านทำมันทำถี่อย่างเงี้ย แล้วมันอย่างเงี้ยประมาณ400ขั้น
ครับ
ที่มันผุพังตอนนี้เราก็เลยไปคุยกับทางอบต.ทางผู้ใหญ่อะค่ะว่าเราอะจะไปทำให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ทำให้มันขยายเดินได้เยอะขึ้นเพื่อให้มันห่างขึ้นมันจะเดินง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณ249คัน
ก็เหลือ249 ค่า
ค่ะแล้วก็เราก็ให้กับทางชาวบ้านเลยทาง ให้ทางพื้นที่เขาไปเลยค่ะ
พื้นที่เขาไปเลย ก็เหมือนเราไปช่วย แล้วมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงบ้างครับตรงนี้เพื่อนนักท่องเที่ยวคนไหนมาดูซีรีส์เราแล้วเอ๊ะ
ก็ มันจริงๆมันก็มีนะคะก็คือมันอยู่ที่น้ำตกผาร่มเย็นแต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นอยู่ตอนสองนะคะจะมีชื่อน้ำตกโจร
ตามรอยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเป็นเวิ้งหัวใจมรกต อันนี้คือก็ปลาบปลื้มเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใคร เราไปคุยกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาบอกว่า ไปตรงนี้ดิแล้วไปดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออใช่แล้วมันใกล้ๆกันเลยค่ะ
ก่อนสรุปว่าอยากให้คนไปเที่ยวหรือไม่อยากให้ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อ๋ออยากให้ไปเที่ยวโอเค
ไปเที่ยวสิ
นี่เราก็แบบ
ขู่ไม่ได้ขู่เลยนะ
ไม่กำกวมว่าแบบเหมือนอยากเก็บไว้ดูเองหรือว่า
ไม่ไปเที่ยวแต่ว่าน้ำตกโจรเนี่ยมันยังไม่มีใครไป
อยากเป็นความลับเหรอ
มันคือชาวบ้านบอกเราเลยก็ขับรถไป
ก็ คือสามารถหาแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูได้สมมติ
จำได้ป่ะซีนนั้นเนี่ย ได้
ดูแล้วแบบ
เดี๋ยวเราไปปักค่ะ
ดูเรา
ปักไปปักป้ายไว้ว่าชี้จุด
สมมติเขาดูเรื่องนี้แล้วแบบเฮ้ยฉันอยากไปตรงนี้ว่ะก็ไปได้
ให้ ไปได้มีคนใช่ค่ะ
ยังไงไปถึงตรงนั้นเจอพี่เจี๊ยบก่อนเดี๋ยวพี่เจี๊ยบ
อย่าเป็นจะเป็น
พาเข้าไป
เก็บตังค์อยู่พี่เจี๊ยบเก็บตังค์
รูปไง
อยู่แค่เก็บตั๋วอยู่
อยากเข้าเก็บตังค์ นั่ง
นั่นแหละ
ได้ค่ะ
เก้าอี้เก็บตังค์
ลงทุนเยอะไว้เรื่องนี้
มา
เก็บตังค์อยู่พี่เจี๊ยบ
คนละร้อย
ครับผมความคาดหวังของซีรีส์เรื่องนี้ครับผมเป็นไงกันบ้าง ใจเลย
คือถ้าถามผมอ่ะ มันก็มีสองมุมมองอยู่แล้วใช่ไหมคือในแง่ของโปรดิวเซอร์ มันก็จะคาดหวังอยู่แล้วเพราะว่า พอมันได้ผลตอบรับที่ดีมันก็แปลตัวออกมาเป็นธุรกิจที่ดีซึ่งก็เอาไปต่อยอดเป็นเรื่องใหม่ๆได้ แต่นะถ้าพูดถึงในแง่ของ มุมของศิลปะเองเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นหรอกคือเราทำให้ดูอ่ะ แล้วก็อย่างว่าคือ มันลงทุนเองด้วยมันก็เลยแบบไม่ใช่แบบ เอะอะหาแบบเนื้อหาอะไรก็ได้ฉาบฉวยที่สุดที่เราอยากจะแบบกระทืบมันออกไปมันก็คือทำด้วยความตั้งใจที่อยากให้คนดูจริงๆก็เลยแบบ อยากให้ดูอ่ะคาดหวังแค่นี้อยากให้ดู
อยากให้ดู
อยากให้ดูอยากให้ยิ้ม อยากให้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบ อยากจะไป สัมผัสธรรมชาติ อาจจะอยากให้แบบ พอดูเสร็จแล้วหันไป มองหน้าคนที่เรารักแล้วก็แบบเห็นเขาชัดเจนขึ้น อาจจะอยากจะเข้าไปใกล้เขามากขึ้น อาจจะอยากจะไปบอกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมก็ happy แล้ว
สุดท้ายก็ผมฝากกันหน่อยครับผมสามารถจะรับชม ยังไงกันบ้างครับ
ได้ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องฤดูหลงป่าด้วยนะครับทาง Viu นะครับเดือนมีนาคม
เดือนมีนาครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาบอกวันกัน บอกวันเดี๋ยวเรา
เสียงเหินนะฮะ
โทษทีครับ
เงิน
เดี๋ยวเรามาบอกวันกันอีกทีเนาะครับก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตรงนี้ตั้งใจ
ครับผม ครับ
มากๆที่อยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยก็ เป็นเกียรติมากๆครับที่ทำงานกับพี่ๆนะครับแล้วก็ได้ทำงานกับพี่เช่นกันเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันในงานแบบนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับก็รอ ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊
ครับ
น้อง
ไป
ก็เผื่อก็นี่ไงก็คาดหวังไงถ้าเผื่อในแง่โปรดิวเซอร์
ถ่ายรูปนึงครับผม ถ่ายรูปครับน้องถ่ายรูป
ทำไม insert
ถ้าดังมันมีหลงเมืองด้วยนะเขาเขียน
หลงกรุง
หลงกรุง
หลงกรุงหลงกรุง